รีบอะไรเงี้ย
เราจะต้องแบบลับคมตัวเองตลอดไม่ใช่ว่าอย่างเช่นเราเป็นขวานอะเรามีขวานทองกับมือเราฟัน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 ช่วยคนอย่างเดียวเงี้ยแล้วพอคุณไปฟันหมดแรงแล้วคุณก็ช่วยเขาได้ไม่เต็มที่พอทำไมเราต้องมีเวลารับขวานทำไมเราต้องมีเวลานั่งสมาธิเพราะว่าหนึ่งถ้าเราแบบนั่งสมาธิเราฝึกตัวเองเรามีเวลาพักผ่อนเรามีเวลาเรียนรู้เวลาที่เราจะไปช่วยใครมันจะช่วยได้อย่างมหาศาลไม่ใช่แบบเอาแรงช่วยช่วยช่วยอย่างเดียวแล้วผลมามันคือศูนย์อะแต่ถ้าเราก็ต้องมีการจัดเวลาแบ่งเวลาเพื่อที่จะอัปเดตตัวเองเหมือนกันอัปเดตภาวนาให้ตัวเองมีพลังพอเราจะไปถอดใครเรารับเป็นว่าอาจจะนานหน่อยแต่ชัวร์อาจจะนานหน่อยแต่ปัง
ช่วยช่วยช่วยเต็มที่ อืม
ใช่ค่ะก็เลยแบบว่ามันต้องมีเวลาให้กับตัวเองถ้าจะเอาจริงๆไม่มีเวลาถึงนอนหลับไม่เวลาถ้าจะเอางานจริงๆนะคะไม่มีเวลานอนการที่เรามารับขวานมีเวลาให้กับตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากและมันได้ช่วยคนอย่างมีคุณภาพ ใช่ค่ะแล้วก็ตัวเองก็ไม่ป่วยตัวเองก็แบบดีเขาก็ดีตอนแรกหนูเป็นเหมือนกันหนูช่วยคนอยากช่วยไปพูดตรงนี้
อ่า
ช่วยไปทุกอย่าง
ใช่แรกๆเหมือนกันผมก็เหมือนกันช่วยโอ้โหสอนปกติ3
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงไหลไป4-5 ชั่วโมง
ค่ะ
ทีนี้พอเราจะให้คนอื่นมากๆเราว่าเจ็บคอเองเราไม่สบายเอง
ใช่ค่ะเขาก็ตายเราก็ตาย
เราเหนื่อยเอง ใช่
คือพระอาจารย์บอกว่าพระพุทธเจ้าดูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงเปลี่ยนใครพระพุทธเจ้าไม่ทรงสอนใครท่านทรงรับขวานตัวเองท่านคงตรัสรู้ได้ตนเองแล้วจากนั้นพอมันเห็นผลอะไรแล้วเขาจะไปหาเองอะไรประมาณนี้เหมือนกับเราจะสอนใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีความรู้อยู่แต่เราอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเราอาจจะยังไม่มีพอคุณพูดแทบตายเขาก็ไม่ฟังคุณแต่ถ้าเราสร้างคุณค่าตัวเองมีความสุขแล้วก็เพิ่มพลังเพิ่มศักยภาพเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง เงินจะวิ่งมาหาคุณค่ะ
อืม
ทุกวันนี้นั่งเฉยๆค่ะเงินเข้าบัญชี
อืม ครับ
คุณค่าคือเวลาที่เรารับขวัญเรามีคุณค่าเราประสบความสำเร็จเราพูดสองคำเขาก็เชื่อแต่ถ้าคุณอยากจะช่วยเขาแต่คุณไม่มีอาวุธคุณไม่มีอะไรเลยคุณไปพูดเป็นแม่น้ำยาวถึงแม่น้ำโขงเขาก็ไม่เชื่อคุณเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองการจัดเวลาการพัฒนาตนเองการมีเวลาพักผ่อน การอะไรเงี้ยมันสำคัญมากพัฒนาตัวเองค่ะพัฒนาตัวเองมีความสุขฉันจะทำอะไรแบบ
อืม
คือฉันไม่ได้เห็นแก่ตัวนะพอฉันพัฒนานู่นนี่นั่นป้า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 แล้วเงินมาหาค่ะ
อืม
แล้วก็มีความสุขเราก็
อืม
happy เขาก็ happy เพราะว่าเขาได้พลังแบบที่มันเป็นขวานที่คมมันเป็นพลังที่สุดยอดที่เราทั้งประสบความสำเร็จแล้วเราได้สะสมอยู่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะตอนนี้ความฝันของหนูนะหนูจะแบบว่าพูดแล้วคนตื่นนะแบบพูดแล้วแบบตอนนี้กำลังเริ่มเป็นแล้วกำลังเริ่มเป็นคนเริ่มมาโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ
อืม
คนจะต้องครูเบนเมื่อไหร่จะไลฟ์สดคนประสบความสำเร็จครูเบนเนี่ยพี่ประสบความสำเร็จแล้วเอาพี่ไปแชร์เลยนะครูเบนพี่ขอไลฟ์สดด้วยพี่จะบอกว่าศาสตร์นี้ได้ไงโดยที่เราไม่ต้องไปขอเลยพี่ขาขอเอานี้ไป โพสเพื่อที่จะเป็นแชร์เราไม่ต้องค่ะเขาทำให้เราเองเขาโพสให้เราเองเขาแชร์ให้เราเองอันนี้คือเห็นจากการที่เราพัฒนาตัวเองการเพิ่มอาวุธให้กับตัวเองเนี่ยค่ะแล้วก็คือเราทำงานให้จักรวาลเนี่ยคือ เคล็ดลับของตัวเองถอดรหัสชีวิตยิ่งให้ยิ่งได้ ให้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 ของเราให้ในสิ่งที่มีอยู่ให้ในสิ่งที่เราทำได้
อืม
เราไม่ได้แบบให้หมดจนอะไรอย่างนั้นค่ะ แต่ว่าเราก็ให้ในสิ่งที่เรามีอยู่ให้คนที่เขารับได้อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ใช่แล้วหนูเคยเป็นเหมือนพี่นะ หนูไม่ได้คิดเลยเขาสักบาทเลย เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามัน วิชามันร้อนวิชามันร้อนวิชา
ใช่ใช่เออมันร้อนวิชามันร้อนวิชา
สอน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 เขาแบบช่วยเขาทุกอย่างทำนู่นทำนี่โอ้โหด่าหนูยับเลยโอ้โหนี่เป็น
เออสอน อืม
case study ฉันจะไม่ร้อนวิชาแล้ว
อืม
คนที่เขาอยากจะเรียนรู้อยากที่จะรู้อ่ะให้เขาได้มาหาเราเองแล้วจากนั้นเขาถึงจะยอมรับได้
อืม
ทุกวันนี้ก็นั่งอยู่เฉยๆค่ะแต่คนก็มาเอง
ใช่ อืม
ใช่ค่ะเงินก็เข้าเอง
เออ